องค์ประกอบของทานที่ให้แล้วมีผลมาก องค์ประกอบของทานที่ให้แล้วมีผลมาก นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อุบาสิกาชื่อนันทมารดาชาวเมืองเวฬุกัณฑกะนั้น ถวายทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการ ในภิกขุสงฆ์มีสารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นประมุข ก็ทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายองค์สามของผู้ให้และองค์สามของผู้รับ องค์สามของผู้ให้เป็นอย่างไร คือ 1. ก่อนให้เป็นผู้ดีใจ 2. กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส 3. ครั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี้แลองค์สามของผู้ให้ องค์สามของผู้รับเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ 2. เป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ 3. เป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ นี้แลองค์สามของผู้รับ อย่างนี้แลองค์สามของผู้ให้และองค์สามของผู้รับ ภิกขุทั้งหลายทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์6ประการย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล การถือประมาณบุญแห่งทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์6ประการอย่างนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้นำสุขมาให้ มีอารมณ์เลิศมีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขดังนี้ ไม่ใช่ทำได้โดยง่าย โดยที่แท้บุญแห่งทักขิณานั้นย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงบุญห้วงกุศลที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ เป็นกองบุญใหญ่ทีเดียว เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณแห่งน้ำในมหาสมุทรว่าเท่านี้อาละหกะ เท่านี้ร้อยอาละหกะ เท่านี้พันอาละหกะ หรือเท่านี้แสนอาละหกะ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้น้ำในมหาสมุทรย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เป็นห้วงน้ำใหญ่ทีเดียวฉะนั้น ผู้ให้ก่อนแต่จะให้เป็นผู้ดีใจ กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส ครั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี้เป็นความถึงพร้อมแห่งยัน ผู้รับเป็นผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย คือท่านผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ ไม่มีอาสวะ ย่อมเป็นเขตที่สมบูรณ์แห่งการให้ ทายกต้อนรับปฏิคาหกด้วยตนเอง ถวายทานด้วยมือตนเอง ยันนั้นย่อมมีผลมากเพราะตนและเพราะผู้อื่น ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิต มีใจพ้นจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกที่เป็นสุขไม่มีความเบียดเบียน